สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุน้ำในช่วงวันที่ 15 ถึง 31 ตุลาคม 2568 นี้ เรามาดูกันว่าพลังงานชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรบ้าง มนต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมเนาะ ฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆรับชม รับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราว พลังงานในคลิปนี้ตรงกับพลังงานตัวตนของคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำนะคะ ไปลองปรับใช้กันได้เนาะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขอเริ่มต้นที่พลังงานตัว Oracle Card นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำกันก่อน พลังงาน Energy คุณในตอนนี้เป็นยังไงคะ มาดูกันสิหยุดยาวนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้แบบว่าได้ learning ได้พักผ่อน ได้พบเจอกับสิ่งดีๆนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเนาะ ลุกออกไปทำอะไรที่คุณต้องการนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า energy จากไพ่ทารอตจะเป็นอย่างไรคะ มาดูกันเลยพลังงานคุณนะ 3 เหรียญนะคะ มีพลังงาน The Strength ขึ้นมา 3 เหรียญ The Strength 10 ดาบ Ten of Swords เนาะ The Sun มีอะไรอีกคะ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ พลังงานขึ้นมาเป็นในเวของการได้รับโอกาส ได้รับการเริ่มต้น มีการได้โอกาสอะไรบางอย่างในการเริ่มต้น บางคนเริ่มต้นธุรกิจการงาน เริ่มต้นในเรื่องของการเงิน แล้วก็มีเกณฑ์ในการที่จะได้เริ่มต้นกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาด้วยค่ะ มันเหมือนกับว่าการเริ่มต้นครั้งนี้มันจะทำให้คุณ success สำเร็จสมหวัง มีพลังงานที่เป็น positive energy เป็นพลังงานด้านบวกเนาะ The Sun อะไรที่คุณตั้งเป้าหมายพยายามอะไรที่คุณวางแผน มันมีโอกาสจะ success สิ่งที่คุณเริ่มต้น สิ่งที่คุณทำมีโอกาสจะสำเร็จ เพราะว่า The Sun เนี่ยมันเป็นพลังงานการ success ได้ เป็นพลังงานของความสำเร็จได้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเป็น 10 ดาบ ตรงนี้มันคิดว่ามันเป็นทิศทางของการ healing กระบวนการเยียวยา กระบวนการรักษาจิตใจอะไรต่างๆ ที่มันเป็นการเยียวยาพลังงานความรู้สึก The Strength ก็เป็นเหมือนกับในแง่มุมของ รูปแบบของความแข็งแรงแข็งแกร่งความมุ่งมั่นความตั้งใจที่จะก่อเกิดขึ้น มันว่าคือทิศทางที่ เหมือนกับคุณมีศักยภาพในตัวเอง คุณสามารถจะ จัดการ manage เรื่องราวต่างๆในชีวิตได้ดีนะคะ สถานการณ์ความรักถ้าจะเข้ามาต่อจากนี้มนคิดว่าคุณก็สามารถที่จะเอาอยู่ สามารถที่จะมีทิศทางของ การได้เดินหน้าการได้ไปต่อการได้แบบเป็นความมั่นคงมั่นใจ ก่อเกิดกัน มากยิ่งขึ้นนะคะ มีแนวโน้มของการได้พัฒนาตัวตน พัฒนาตัวเองไปในอีก step หนึ่งไปในอีกขั้นหนึ่งเนาะ work ดีต่อใจมากนะ สำหรับพลังงานที่ขึ้นมานะคะ ทีนี้มันมองว่ามันจะเป็นไปใน way ของการได้เริ่มต้น ทิศทางบางอย่าง โอกาสของการได้เริ่มต้น step เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นยังไง เอามาดูกัน ช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคมนี้นะคะ ความรักของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไร 9 เหรียญนะคะ 10 ถ้วย happy มีความสุขนะคะ เดินตามเป้าหมายความฝัน มีความ independent มีความเป็นตัวของตัวเอง เร็วๆนี้ถ้าคุณรอคอยข้อความหรือรอคอยการติดต่อสื่อสารมา จากใครบางคนนะคะ มนคิดว่าก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสได้รับข้อความนั้น มีเกณฑ์ในการได้รับข้อความได้รับการแบบ สื่อสารในเรื่องของการ balance ความรู้สึก balance ความสัมพันธ์ น่าจะได้เจอโอกาสทางเลือกทางความรักที่รู้สึกว่าเอ้ยมีความลงตัว ซึ่งกันและกัน balance ในแง่มุมของ การไปต่อหรือว่าการปรับตัวเข้าหากัน คุณจะจัดสรร priority ในชีวิตได้ดีขึ้น การจัดลำดับความสำคัญในชีวิตนะคะ การวางแผน การได้รับข่าวดีข่าวคราว เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้น มันมีเป้าหมายของการส่องการประเมินอยู่ในช่วงเวลานี้ แล้วก็มนคิดว่าเป็นในแง่มุมที่ คุณจะมีพลังงานที่ happy ขึ้น มีความสุขขึ้น เป็นพลังงาน happiness เป็นพลังงานของ การมีความสุขเกิดขึ้น 9 เหรียญ ให้อะไรที่มัน happy จึ้งใจ ดีต่อใจ มีการส่องประเมิน มีแรงดึงดูด มีทิศทางที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต่อยอดไปใน step แบบใช้ follow ตามสัญชาตญาณความรู้สึกนะคะ คิดว่ามีเกณฑ์ได้เจอความรักที่เข้ามาแล้วมันเติมมันเต็มมัน happy อะ มันเป็นเรื่องของความผูกพัน เรื่องของความรู้สึกนะคะ คุณอาจจะได้เจอพลังงานที่เข้ามารู้สึกเฮ้ยเหมือนเคยคุ้นเคย เหมือนเคยรู้จักหรือแบบ กันมาก่อนหน้านี้ด้วยก็ได้นะ มีพลังงานนั้นอะทีนี้เราไปดูกันหน่อยว่าพลังงานต่อจากนี้จะเป็นยังไงอีกนะคะ ดูพลังงานเพิ่มเติมนะคะ The Emperor นะคะ The Star ขึ้นมา มีไพ่ Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า The World ค่ะ 5 ดาบ มนว่าเป็นไปในทิศทางที่มีจุดมุ่งหมาย มีการ success สำเร็จ มีพลังงานที่เป็นการต่อยอดไปในทิศทางไปในเรื่องราวต่างๆนะคะ ถามว่ามันมีปัญหาอุปสรรคหรือคุยดีลกันน่ะมันมีเรื่องราวอะไรที่ต้องปรับจูนกันมาเยอะเหมือนกันนะก็มี แต่ว่าภาพรวมอะถ้าพยายามอะอย่าง The World ที่ขึ้นมามันว่ามันมีพลังงานการตอบโจทย์ทางความรู้สึกบางอย่างซึ่งกันและกัน ให้ passion ให้แบบ inspiration ในการได้เดินหน้าให้ inspiration ในการได้ไปต่อ มีจุดมุ่งหมาย มีความฝัน เหมือนเป็นช่วงที่มีแรงดึงดูดระหว่างกันและกัน มีเสน่ห์กันทั้งคู่ แล้วก็มนคิดว่าเหมือนโตขึ้นด้วย The Emperor อาจจะพูดคุยกันด้วยเหตุและผลได้มากขึ้น แล้วก็ มันจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่แบบจะ control ความสัมพันธ์ อย่าให้เป็นไปในทิศทางนั้นทิศทางนี้อะก็อาจจะ ลองปรับจูนกันดู เพราะรู้สึกว่ายังมีแนวทางในการได้ success ได้ The World ขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะ เราไปดูกันหน่อยว่าคำแนะนำจากไพ่เนาะไพ่อยากจะบอกอะไร ถ้าช่วงครึ่งเดือน หลังของเดือนตุลาคมนี้นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเอ่ย คิดเยอะๆ คิดให้รอบคอบนะคะ ตระหนักอย่างถี่ถ้วน หนึ่งไม้เท้าใช้ passion ได้ อย่าให้สิ่งเร้าภายนอกมันมารบกวนความรู้สึกเรามากจนเกินไป บางคนอาจจะ follow ตามสัญชาตญาณตามความรู้สึก เนาะ แต่ก็อยากให้คุณดูในเรื่องของความจริงใจ การแสดงออก ความสม่ำเสมอ ความทุ่มเทของเขานะคะ มากพอหรือเป็นไปในทิศทางที่ตัวชาวธาตุน้ำเองอะรู้สึกพึงพอใจจริงๆหรือเปล่านะคะ ก็คิดให้รอบคอบ คิดให้ดี ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ แล้วก็ บางทีปัจจัยภายนอกหรืออะไรบางอย่างมันอาจจะมากระทบใจกระทบความรู้สึกบางอย่างของเราด้วยก็ได้ ก็อยากให้ลองพิจารณาดูนะจ๊ะ ประมาณนี้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มุนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าขอให้ทุกท่านนะคะ ได้พบเจอกับเรื่องราวความสุขสมหวังที่แฮปปี้แล้วก็ดีต่อใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ